อ่านแต่ไม่ตอบ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ เขาต้องการความเงียบสงบ เพื่อวางแผนจัดการในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง เช่น เรื่องการงาน การเดินทางของเขา เขารู้สึกว่าการที่คุณส่งข้อความหาเขา โทรหาเขานั้น มันทำให้เขารู้สึกว่าอึดอัด เขาอยากอยากได้พื้นที่ส่วนตัว สเปซส่วนตัว เขารู้สึกว่าเขาอยากได้ความเป็นอิสระ อยากได้ช่องว่างในระหว่างคุณกับเขาที่ไม่ต้องยึดติดหรือติดตามกันมากเกินไป แต่เขายังคงมีความรัก มีความซื่อสัตย์ให้กับคุณ และเขาก็รู้ว่าคุณก็มอบความรัก ความซื่อสัตย์ให้กับเขาเช่นเดียวกัน ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ ในอนาคตข้างหน้า ระหว่างความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา จะได้เคลียร์สะสางกันอย่างลงตัว กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง ขอให้คุณอย่าได้คิดกังวลอันใด ตอนนี้เขากำลังวางแผนชีวิตในเรื่องหน้าที่การงาน ความเป็นอยู่ แล้วอีกไม่นาน เขาจะเดินทางจะติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ